ถูก
สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน
ผู้ที่เฮา เอ่อน้อง
บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงเนาะเปิดภาพมากะ มาอยู่ในถนนหนทางนะพี่น้องมื้อนี้สาวแพงก็เข้ามา ในสวรรค์พี่น้องพาบ่าวยาวเพิ่นมาเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ อ่ะสาวแพงก็ เนี่ยเพิ่นเนาะกองบัญชาการปกสแขวงพี่น้องเนาะเพิ่นสิมาเฮ็ด บัตรประชาชนก่อนนะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นสิเฮ็ดพาสปอร์ตพี่น้องเพิ่น เตรียมตัว เตรียมตัว เพื่อสิได้ไปอั่นฝั่งพุ่นเนาะพี่น้องเนาะจักสิทันหรือบ่พี่น้อง นี่ก็ กำลังเฮ็ด
เก้าสิบสองห้าสิบสี่ สาม
ใช่เนาะ
สาม สามสิบเอ็ด
ให้แม่ฮักสาวแพงเฮ็ดให้นะพี่น้องเนาะให้เพิ่นแล่นให้
อยู่บ้านโคกเนาะ
นี่ก็อยู่หลักแปดนะพี่น้องเนาะ อันนี้เราก็เฮ็ดบัตรประจำตัวก่อน เพราะว่า ต้องเฮ็ดบัตรประจำตัวจึงเฮ็ดพาสปอร์ตพี่น้อง
ถามอีกบัตรประชาชนบ่มีเด้ มันเขาถามเขาเขาว่าเคยเห็นบัตรประชาชนหรือบ่นะ เขาว่าบ่
ตะกี้เห็นได้สามบ่มีบัตรประชาชน
ตะกี้ได้เหรอ ตะกี้น่ะได้ บ่ตะกี้น่ะได้
เออแต่กี้
แม่นตะกี้แต่อ่อนนี่ยัง บ่มีนามสกุล
แต่
มานั่งค่ะ
ก็ยังได้
อ่ะสบายดีบ่ยัง
มา
มายังนี่
มาบัตรให้มันถูกต้องตามกฎหมายพี่น้องเอ้ย
<laughs> เป็นคนเถื่อนบ่ได้นะฮะ
เพื่อน
บ่มีบัตรประชาชนแล้วเป็นคนเถื่อน นั่งท่าอยู่ไสแล้วบ่ เข้าไปในซะบ่
เราบ่ได้เข้าไปบ่
เข้าไปก็ได้เป็นหยังแต่
ฮะ
เข้าไปท่า ในขณะนี้กำลังรอท่าเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะนั่งรอท่าคิว แม่สะแพงว่าคนหลายเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นก็พาคนมาเฮ็ดพาสปอร์ตบ่ยาว
ก็ เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้มา
อืม
มาเฮ็ดเวียก
เลย ลาท่าคิวเข้าไปสัมภาษณ์บัตรประจำตัว อ่าตอนนี้เรากำลังสิไปสัมภาษณ์พาสปอร์ตนะพี่น้องเนาะอีกบ่อนหนึ่งอันสัมภาษณ์อัน บัตรประจำตัวพี่น้อง ก็ ไกลไกลอยู่พี่น้องไปกะ ฮะ เนี่ย ก็จะรถ
ไปทางไหน
ไปทางเส้น อา หนึ่ง <laughs> เอ้า รถจักรไปคือเก่านะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็น บ่อนสัมภาษณ์บัตรประจำตัวก่อนนะพี่น้องเนาะต้องมีบัตรประจำตัวตะกี้บ่ยามเพิ่นบ่ได้มีเพิ่นเฮ็ดพาสปอร์ตแบบบ่มีบัตรประจำตัวก็ได้ ไปเลยพี่น้อง วันนี้บ่ยาวก็สิบ่ได้ไปเวียกไปงานพี่น้องสามมื้อแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ไปกับหมู่นะ ไปเซ็นพ่อบ้านมื้อใดก็พ่อบ้านบ่อยู่เนาะอันนี้เพิ่นฝากกับอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยากไป บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดนะพี่น้องเนาะ แต่กลางคืนถ้าจะหนาวพี่น้องหัวลมออก เอาเว้นจะแดด จักสิจักโมงเนาะแล้วนี่ยันค่ำอยู่พี่น้อง ก็ใกล้เติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะจากพร ที่เฮ็ดบัตรประจำตัวแล้วก็ อันนี้เป็นบรรยากาศ สวรรณเขตเด้อพี่น้องเนาะ ตัวเมืองพี่น้องรถบ่หลายช่วงนี้ ถนนโล่งนะพี่น้องเนาะบ่มีรถติด ไปทางนี้แหละถนนโล่งบ่มีรถติดเลยพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะคือฝนสิตกอยู่แล้วบ่ยาว แดดว่าสิมาตกลัดทางกันบ่ได้เด้
บ้านดงลำดวน
อืม ฮอดทางเข้าแล้วนะพี่น้องเนาะเอาบ่แม่น
กองทัพประชาชนลาว
ทาง เขาทางผิดนะพี่น้อง คิดว่าแม่นทางนี้ ไม่เอาสิครับ ข้าทหารนะพี่น้อง แหว่เขาต้องผิดนะพี่น้องเนาะคิดว่ามันแม่น เรายาวแล้วก็บ่รู้เรื่องแหมตาแพงบอกให้แหว่แล้วก็แหว่เลย ขัดแท้บ่ยอืม
นับไปเบิ่งหยัง
แม่นแล้วแหละบัดนี้ ทางเข้าแล้วแหละ
ซื้อรถก่อนนะจั่งครับ
อือหือ เลิกรถบ่ไปยัง บ่มีสีที่จะมักนะอยู่นี่ฮะ
บ่เกินเจ็ดแปดแสนเนาะ
เอออันรถน่ะบ่เกินเจ็ดแปดแสนได้เงินเจ้ามันมีบ่แสนหนึ่งอะ
มี
ฮอดทางเข้าแล้วนะพี่น้องเนาะอันนี้ทางเข้าสามบินเนาะ
นี่ว่า
แม่นจ้ะ
โอ้
ฮะโอ้อยู่ทางในพุ้น
ถ้าไปเบิ่งในของบ่ได้รู้เลย
ข้อยก็ยังบ่เคยเข้าไป จักมันแม่นหรือบ่จะข่อยสิพาจะลงทางบ่จัก ข่อยก็บ่ได้มาตั้งแต่โดนๆเลย มันจะไม่เห็นพาสปอร์ตตัวน่ะจะเอาอยู่เห็นอยู่ไสซะ
อยู่เวียง
อยู่เวียงพู ป้าขึ้นไปเวียงพู
แม่น
มันคือขึ้นไปเวียง ตะกี้สวรรค์มันบ่ได้เห็นบ่
เฮ็ดสัมภาษณ์อยู่สวรรค์เฮ็ดต่อ
เอ้าก็เป็นนั่นน่ะ
บ่ฮู้
ให้พาไปเป็น
ได้หน้าเพิ่นนั่นแหละเฮ็ด
ว้าขึ้นไปหอดเวียงเสียเท่าใดน่ะตอนนั้น
บ่ฮู้
อ้าว
เฮ็ดแต่นำพ่อนำแม่
เออเห็ดน้ำพอน้ำแม่แล้วก็ต่อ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 มามันบอก
เฮ็ดแต่ยังน้อย แม่น
พอแล้วบัตรประจำตัวเจ้ามัน เนาะบ่มีนามสกุลพี่น้องเพิ่นได้เพิ่มนามสกุลเข้าไปเด้อพี่น้อง มันยังยุ่งยากแน่ประเทศด่วนแลที่หนึ่งพี่น้องแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็สิเพิ่มขึ้นอีกเนาะเฮาก็เลยเอาแบบบ่ด่วนพี่น้องมันทบครึ่งเด้ค่าใช้จ่ายพี่น้อง ก็อยากอยากแพงแน่ แม่นบ่ วิ่งไปยังไงนี่แม่นแล้วพาจะมาถึงทางแล้วนี่ เขาคือเจ็บท้องเนาะ มีบอลหลุดหลายๆนะ
ผู้เขียวก็ไอ้เป็ด
ฮะ
หมา
เขียวฮัก
หมามันเขียวไอ้เป็ดย่าไป
<laughs> อารมณ์ดีดีกว่า เอ้ นี่แหละ คนร้ายเนี่ยเราบอกคนร้ายเลยพี่น้อง ขี่เข้าไปจะเจาะใส่โบ ว้าคนร้ายเลยเขาว่าหาเขาได้ไหมลูก
แบบนี้
จะหลดไว้ใช่ไหมลูก ไปไปไป หลายพี่น้องเนาะ
ก็คือ
อ๋อพี่น้องคน ถือพาสปอร์ต ก็คือสิโดนแต่เป็นยังเอ้ยจัน คน ยาวก็มาสวยแน่
คนหลายมัน
อ่ะคนหลาย
สื่อเด้อ
น่ะ
แม่นางถ่ายตังก็จังฟังสื่อ
อืม
ฟังสื่อคันเขา พาสปอร์ตเจ้าคันมันเด้งขึ้นมาคุณตั้งใจบอกมันมื้อนี้หลายกว่าหมู่นี่จัง คนแม่ให้แต่เช้า
เดี๋ยว กุ้งเลย
เอาไป เสริมหล่อกันบ่
ไปตัดผม
ดู
มีร้านตัดผมบ่ตัด
วืดดอกหาตัดผมค่ะ
ไปไปหาอะไร
ถ้าเพิ่นเอิ้นดิซะ บ่ยาวนั่งเฮ็ดหยังนะ
เบิ่งน้ำยอง
ซื้อหยังมานะ
ดอกม่วงครับหมัก
บ่ขึ้นมานั่งเทิงเลย
บ่มันเย็นดีพี่น้องเอ้ย
เป็นคนติดดินบ่
คนติดดิน จัก
บ่ต้องกินจังหม่องกินขี้ดินแล้ว
จักคือนั่ง เทิงแต่จักคือบ่นั่งลุ่ม
เจ็บแอว เรียนคิวพี่น้องอ่ะ เฮาก็สิถ่ายโดนบ่ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ ราชการนะพี่น้องเนาะ
บ่เป็นหยังหรอกเราหาแล้วค่อยพี่
เอาถ่ายแต่เจ้าบ่
อืม
เอฟ ซี บ่อยากเห็นหาเจ้าหลายเด้อซะ มึงแต่ เอฟ ซี ก็อยากเห็นคนอื่นนะมันสิอยากเห็นแต่เจ้าเนาะ
เอ้า
เขาเบื่อหน้าเจ้าเห็นได้ไดซะ
เออได้ประมาณไทยเนาะ
เขาเบื่อหน้าเจ้าเห็นได้ไดบ่ยาว คนก็หลายนะพี่น้องเนาะ รอคิวก่อน
จะเคยมาบ่
ข่อยเคยมาแต่ข่อยบ่เคยเห็นข่อย จักข่อยเคยพาไปมาเนี่ย แต่ข่อยบ่เคยเห็นพาสปอร์ตจักเทื่อ
อืม
เพราะว่าไม่ได้เห็นบัตรปื้มปื้มฟ้าหานะ ไปฮอดแต่มุกนี่ เพราะข่อยบ่ได้ไปทำงานจักเทื่อ ตะกี้ก็สิคิดแล้วสิไปทำงาน แต่พ่อแม่เพิ่นให้บ่ให้ไป
จะเรียนหน่อย
ฮะ เพิ่นบ่
พ่อแม่เพิ่นเป็นห่วงบ่อยากให้ไป
แม่นเพิ่นให้เรียน ก็เลยบ่ได้ไปนะพี่น้องเนาะสนากา ได้ไปทำงานบ่ได้เป็นสาวกรุงเทพบ่เลยพี่น้อง
บักกะทันใหญ่มันมาเด้
มาแต่ห้านเขา อ่าให้ไปยาวกินก่อนนะ
หรือเมืองไทยเอิ้นว่าพุทรา
พุทรา บ่เดินมากระทันบ่
บ่แหล้วไปหาซื้อได้บักกะทันอยู่
เอ้าข่อยก็ว่ามากระทันแล้วคนก็ไปซื้อ
เนาะมี
ซื้อได้มากระทันเลยแหละเขาว่า
บ่มีดอก
คำมักซีดาก็ว่าซื้อได้มักซีดาเลยแหละ
ฝรั่ง
<laughs> มันขนาดก็ไปซื้ออันเขายังบ่จัก ไปซื้อกระเปียกเขาก็คือสิบ่ฮู้เด้อปะยาว อะไรคือกระเปียก
ข้าวต้ม
เอาข้าวต้มทำไมเป็นเส้น
ก๋วยจั๊บ
อ่ะกินต่อกินต่อ เมื่อกี้เพิ่นเอิ้นไปเอามาไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ถาเอาซื่อๆ
เพิ่นว่า แล้วแล้ว คนหล่อไปโลดเพิ่นว่า แซงคิวให้คนหล่อ
บ่บ่ได้แซงคิวนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮาก็มาจองคิวเฮาแบบ แม่ฮักสะแพงเพิ่นก็จองคิวไว้ท่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นว่าคนหน้าตาดีเป็นแนวนี้แหละเพิ่นว่ามา
ตัดออกก็เด้อตัวนี้
<laughs>
<laughs> เขาสิตัดออกเด้อตัวจะเว้ากินเนี่ย
ว่าว่าเล่นซื่อพี่น้องเอ้ยเราจองคิวไว้แต่เช้าพู้น
ไปกลับได้ปะเนี่ย
ไปไป
กลับแล้วนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ข้อยคิดว่ามันบ่ผ่านแล้วจะย่างออกมาไวๆ อ่ะกลับแล้วนะพี่น้องเนาะ กระถาแต่มือมันออกเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ กลับเซโนจักโมงเลยนี่ สามโมง อ่ะ สิปิดคลิปแล้วเนาะปัญญาเนาะ
โดย
กะ
สบายดี
สิได้กลับทางเซโนแล้วเนาะ สุดท้ายนี่สะแพงกา สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เขามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาเนาะถ้าสะแพงเห็นผิดพลาดประการใดในเพียงเนาะว่าบ่ถือบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้กับขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเพียงเนาะ ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้มีเนาะเดินทางตลอดปลอดภัยเบิดสุขุสุคนในคลิปนี้สะแพงก็ขอกลับสบายดี